มาพาเฮ็ดกินพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็หนาวอีหลีหลอจนบ่อยากใกล้ฮอดน้ำมากิน
หนาวพี่น้องเอ้ย
หนาวแฮงเลย
เดือน
โอ้ย
11หัวลมตอง เดือน12หัวลมตาวแหละพี่น้องเอ้ย หนาวเข้ามาจิ้วๆมันสิอิ่วบักเฒ่าเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินแกงเห็ดบดนำอีป้าเด้อเห็ดบดธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่แม่นเห็ดบดปลูกเอาเด้อน้ำเหมาะตกแฮงมันก็เลยออกพี่น้อง อีป้าได้เห็ดบดแม่ป้าก็สิมาแกงสิมาอันน่ะนึ่งซุปคิดอยากซุปเห็ดพี่น้องคือซุปหน่อไม้หั่นล่ะอุหน่อไม้บางคนเขาเอิ้นบ้านอีป้าเอิ้นซุปมาพี่น้องมากินนำแม่ป้าเด้อป้ามีแต่ดอกตุยๆป้าก็ตื่นมาหาก็นึ่งข้าวสุกพี่น้องแล้วก็สิมาเฮ็ดกินเห็ดนี่ให้ลุงกินโอ้ตกซะแล้วแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็ฮู้บ่ว่าแม่ป้าสิพาเฮ็ดกินแต่เช้านี่แม่ป้าพาไปเวียกเด้อทุกคนสาวพรสิชวนแม่ป้าเมื่อบ้านอาจารย์อีกแล้วพี่น้องว่าเพิ่นว่าว่ามีคนมาหาว่ะอีป้าก็เลยว่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเตรียมเฮ็ดกินให้อีลุงพี่น้อง
อีลุงก็สิถึกเอาหลานอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ค่อยได้เอาหลานไปนำ
ไปนำบ่เออเอาไป
หลานนะป้าสิไปนำเจ้าก็ไปอันนั้นย่อข้าวช่วยเขา
อืมอืมมีแต่ขี้เป็ด
ท่านใบข้าวมาเข้ามาเช้าๆนี่ป้าใบข้าวมาก็แม่ปุถเยาอยู่อ่ะ <laughs> คือใส่ชุดงามแท้ลูกอาโกคือใส่ชุดตัวมีงามลีนี่ร้านใครวะคืองามแท้วะ
ตกปองใช่ไหนแล้วลุงสลับปองไหนอีก
คือขี้ลายแท้เนาะ
เชียน เชียนไหนอันนี้เชียน
เห็นมาหาลุงแล้วอยากแม่ลุงฮะ
<laughs> ยังไม่
กำลังว่าสิเฮ็ด
เชียน
หากระนึ่งข้าวซุปปากเฮ็ดกินแกงเฮ็ดโบดแล้วพี่น้องแม่ป้าสิบ่กินแกงแม่ป้าสิซุปกินคืออยากกินซุปมีแต่ดอกใหญ่เฮ็ดบดธรรมชาติเด้อทุกคนป้าตัวมามื้อนึงสบายดียามเช้าๆเด้อทุกคนมื้อนี้แม่ป้าก็สิเฮ็ดกินข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้อีลุงพี่น้องอีป้าสิไปบ้านนาจารย์อีกเด้อมื้อนี้ได้สะพรชวนไปบ้านนาจารย์บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่ามีแขกมาหาเพิ่นชวนเอาอีป้าไปพี่น้องไปเป็นคนใส่สะพรบ่พี่น้องบ่แม่นไปให้สะพรเออเด้แม่ไปค่ะ
ปลาลม
บายเด้อ
ใช่ลูก แน่ พ่อกับแม่ไปปะใบข้าวแล้ว ไถ ข้าวอยู่ลิ้นอีป้าเนาะเฮา ใบข้าวคนงาม อีป้าก็ไปเข้ากับเผากองข้าวเนาะ ใบข้าว ใบข้าวก็ เจ้าบ่ให้ เจ้าคือบ่ให้ลูกแม่เพาะไป ฮะ ล่าคือบ่ให้ เด้ๆ เป็นจับเต้านมเองเลยเด้อพี่น้อง อะกุ้ย เด้ ไปจับเต้านมเพิ่น <laughs> กินบ่ แม่มบ่ หัวกูดอีปลาแม่มบ่ ฮ่า เก่งลี ลาได้นม เข้าไปปะก็บ่ให้ เก่งลี ใบข้าวอีปลาพอ เป็นจับเต้านมเลยเด้อพี่น้อง ใบข้าวอีปลาเพิ่นใหญ่เด้ หัวกะกูดได้แนวพอ หาทิ่มให้อีแม่ ลาบ่แม่มบ่เลย ลาบ่แม่มบ่นม แม่ป้าถาม <laughs> ช่องเลยคน